เอา น้ำมันเบิดแท้ติ แม่น น้ำมันเบิดแท้ติ บ่แม่นน้ำมันบ่เบิดติบัดนี้ ติดไปติดมาข้อยว่า แบตเบิดก่อนนะ
โอ้ย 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 โอ้ย
หรือว่าแดดมันฮ้อนเกินวะ <laughs> แดดมันฮ้อนน้ำมันระเหยไว <laughs> มันบ่มีบ้องแยกติรถไถนะ มันบ่มีคือรถยนต์ติ บ่มีบ้องแยกคือรถยนต์ติ เฮก็ ข้อยก็บ่รู้เรื่องอ่ะ เฮาอยากรู้ว่าน้ำมันมันลงบ่นะ ลงแล้วบ่นะ เอ้ย น้ำมันก็ลง บ่ติดบ่ โอ้ย เจ้าลุยรถไถมา นายรู้อยู่ <laughs> ข้อยบ่เคยเฮ็ด เอ้า เอิ้นมา เอาปอดนี่ เอ้า ตัน ตันมันก็บ่ไหลเว้ย นี่ก็ขาวๆ นี่
เนี่ย ตัวนี้เนี่ย
เอาไปเป่าลมก่อนติ
เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ โยนออก โยนออก อย่างน้อยอะ
โอ้ เฮแนวละ คือมันเก่าเฮวะ
เก่าแล้ว
ฮะ เก่าติ ข้อยก็ว่า เอ๊ะ รถคือใหม่วะ <laughs> กองคือเก่าวะ อันนั้นได้ไหมล่ะ ฉะนั้นนะ
ขี้ขุ่นจัง
บ่เนี่ย
ในกองโซลาร์แล้ว
เอ้า คันเปลี่ยนก็ โอ้ย ล้างนี่ออกเด้อ โอ้ ขี้ขุ่นแม่งดำเนี่ยครับ โอ้ ให้เปลี่ยนนี้ก็ต้องล้างนี่หอมแนว
ล้างไปแล้ว เปลี่ยนหมดแล้ว
เออ โอ้ ดำปานนี้ข้อยว่าแล้ว ตันเห็นแล้ว มันน้ำมันไปบ่เต็มที่ครับบ่ โอ้ ขี้ดำเต็มเลยอะ โอ้ เศษหั้นเศษนี้บ่
เบิ่งนี่เด้อ คิดเด้อ
เด้
เนี่ย ไข่ตัวเนี่ยฮะ
เป็นหยัง
น้ำมันนี่ออกบ่
ได้ เอาเบิ่งซะได้อะ เจ้าบ่แก้ติ เจ้าขายแล้วเว้ย โอ้ย น้ำมันแท้ แม่นแนว เปลี่ยนกอง เห็นบ่ น้ำมันมาบ่แท้ เต็มที่เนี่ย กองนี้เก่าบ่เก่า ถ้าเปลี่ยนอันนี้ก็ต้องล้างอันนี้พร้อม
อันนั้นมันน้ำมันเบิดแท้
เอ้า หรือว่ามันนี่มา เดี๋ยวค่อยๆ ติดไป น้ำมันยังไหลบ่ฮอดได้ติ โอ้ มันหมด เจ้าขายแล้วติแล้วนะ มันนี่ก็เริ่มมาแล้วว่านะ
เออ
น้ำมันนะ ดูดแล้วนะ
ไล่หลุม
เออ ต้องไล่แนว เอานี่ครับ มาอีกคันหนึ่งแล้วครับ คันนี้นะครับ คันนี้น้ำมันไม่หมดนะครับ <laughs> เอ้า ไปเซ้ย ไปจอดบ่อย <laughs> ไปจอดผม ติดแล้ว ไล่ลมเห็นแล้ว มันต้องไล่ ต้องแยก ต้องเยอะขึ้นรถยนต์นะครับ โอ้ โอ้ นี่ก็ติดนะมันนะ แต่อันเนี้ย โอ้ ค่อยว่าเปลี่ยนไปแล้ว ดับปี <laughs> เอ้า นะ บ่เห็นไล่เลย บ่เห็นก็ใส่เลย สหามาเปิดไล่ลม
ไล่อยู่นะ
ทีแรกก็บ่ไล่ใส่เลย <laughs> สมพอน้ำมันมันบ่ไปจักอย่างก็ติดอยู่นี่ น้ำมัน น้ำมัน มันบ่ได้ไล่ใส่เลย <laughs> เริ่มไปแล้วนะบ่ แต่ต้องไล่อีกก่อน ยังมีลมอยู่เด้อนะ ค่อยว่านะ เอารถนี้มาขายแก มันก็สหาติดติล่ะ แกมาขายนะ ขายอีกด้วย แม่น
ขายแล้ว
ขายอยู่ก็ ขายดีนะ
ขายเลยนะ นี่ปิด
อ๋อ หันก็
นี่ครับ ปิดแล้ว นี่ขาย
อ๋อ หันก็ เออ ต้องไล่นี่ก่อน แม่นแล้ว ไล่ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไล่ออก ไล่ออก บ่แม่นไปไล่ลม คือลุงนั่นนี่ไดโปด โอ้ย ลุงเติมน้ำไล่ลมแล้วนะ น้ำมันบ่ขึ้นมานะ เปิดตั้งเฮิง เสียบปลั๊กตั้งเฮิง เอ้า น้ำแห้งติบ่ลุง บ่แห้งนะ น้ำสามบ่แห้งหั่น เอ้า ค่อยเลยห้าม เอ้า แล้วเจ้าเติมน้ำไล่ลมหม่องใด เติมน้ำหม่องนี้ ไปไล่ลมบ้ง <laughs> ถังแดงๆ นะ ที่เก็บลมนะ <laughs> คืออีไล่จนบ่มีเสียงเลยติบ่ มันเป็นคือจุกรถเนี่ย อันนี้ไล่นะ แกไล่นะ ลืมแล้วเด้อ เอ้า นานไปก็ดอน้ำมันนี่ เป็นน้ำมันขึ้นนะก็ โอ้ น้ำมันแห้งแล้ว ติดยากแล้วก็ ไข่แห้งก็ไข่แห้ง
มันบ่ลงแท้นะ
มันมีลมมาครับวะ มันก็ไปบ่เต็มที่ มันขาดสวงนะ ยาวแล้ว คนไล่คนติดอะ ไล่ลมก่อนพอดี มื้อนั้น เป้า ได้การเลย วู้ ไล่ลมแล้ว เออ เอา เอา เร่งยังไม่ไปนะครับ ยังไปไม่เต็มที่ เนี่ย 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 เออ
แสดงว่าเกน้ำมันมันหมดนัด
เกขางเนี่ย
เกขางเนี่ย
เออ โอ้ย อันนี้ก็เปลี่ยนไปเลยแม่นนะ ดับอีกทีเนี่ย เปลี่ยนไปก่อนเนี่ย อ๋อ ติดแล้ว โอ้ สมอพอมีลมแล้ว เออ วันนี้ไล่ลมไปหมดแล้ว ไม่มีลมเลย <laughs> โอ้ ติดแล้วว่ะ